เออ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Fatlipz Draw Time นะครับ หลังจากที่หายไปเป็นเดือนนะครับ ก็ คือต้องบอกว่าหลงป่าหรือเปล่านะครับ ก็ ก็มีบ้างนะครับ แต่ว่างานเนี่ยมัน มันเข้าตลอดนะครับ ช่วงนี้งานเยอะนะครับ ก็ต้องขออภัยทุกๆคนนะครับ ที่กลับมาชักช้านะครับ ในตอนนี้นะครับ ก็เป็นตอนที่หลายๆคนถามหานะครับ หลายๆคนขอให้ผมทำนะครับ ก็คือตอนทรงนักเรียนไทยนั่นเองนะครับ หรือทรงเกรียนนั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ อันดับแรกนะผมก็จะหา reference ก่อนนะครับ อ่า reference ก็จะนี่นี่น้องคนเมื่อกี้รอ นี่นี่ดูนี่ทรงเกรียนไทยนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นักเรียนไทยนะครับ เพลงประกอบเนี่ยผมขอใช้เพลงยุคสมัยที่ผมยังตัดเกรียนอยู่นะครับ ก็จะเป็นสมัยเกมยูริฮิตๆนะครับ ก็กูบ่งบอกอายุได้มากเลยจริงๆนะครับนะ <laughs> อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ หลักๆในการวาดผมนะครับ ก็ใครที่ใช้ไอตัวสำเร็จรูปนะครับ หัวสำเร็จรูปที่ผมทำไว้นะครับ ก็ใช้เยอะนะครับ ผมบอกได้เลยว่านูบนะครับ อย่าใช้เยอะนะครับ ใช้เยอะมันจะกากนะครับนะ อันดับแรกนะครับ เราก็ต้องร่างมันกะโหลกขึ้นมานะครับ กลมๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตรงทรงนักเรียนนะครับ ก็จะมีการตัดข้างๆนะครับ ไถข้างๆนะครับ แล้วก็มีผมตรงกลางมันกระจุกหนึ่งนะครับ อ่ะ นี่ครับ คือทรงนักเรียนเนี่ย ผมบอกตรงๆว่าวาดยังไงก็ ก็ออกมาไม่หล่อนะครับ วาดให้ตายมึง มันก็ออกมาไม่หล่อนะครับ มันเป็นทรงที่แบบ มัน คือผมไม่เข้าใจผู้ใหญ่ประเทศเราจริงๆนะครับว่า เออ ทรงนักเรียนเนี่ยมันช่วยทำให้เด็กเรียนเก่งขึ้นได้ยังไงนะครับนะ ก็งงเหมือนกันครับว่าทำไมต้องตัดทรงนักเรียนนะครับนะ <laughs> คือตัดแล้วคือกูไม่ได้อยากมาโรงเรียนเลยนะครับ อัน อันนี้บอกตรงๆนะครับ คือถ้าเหตุผลที่ว่าจะตัดแล้ว แล้วทำให้ตั้งใจเรียนนะครับ ก็สิ้นคิดมากนะครับ บอกได้เลยนะครับ ก็ไม่ ไม่ ไม่ ไม่เจ๋งครับ บอกเลยทรงนักเรียนนี่มัน มันไม่เท่ครับ นะ ตัดแล้วทำให้ไม่อยากมาโรงเรียนนะครับ อายเพื่อนนะครับ <laughs> เด็กเป็นกันทุกคนนะครับ ก็เด็กๆผมก็เคยตัดทรงนักเรียนนะครับ ก็รับไม่ได้ครับ บอกตรงๆว่ารับไม่ได้นะครับ ก็พูดมากครับ ก็ลืมบอกเลยครับว่ามันวาดยังไงนะครับ ก็ <laughs> เลยไปถึงตรงวาดตาแล้วนะครับ ซึ่งหลายๆคนก็เห็นเลยนะว่ามัน มันไม่มีอะไรมากครับ ข้างๆเกรียนๆนะครับ ก็แบ่ง แบ่งตรงคิ้ว ตรงไอ้ตรงซีกผมครับ ก็ไม่รู้จะพูดว่าอะไรเหมือนกันนะครับ ก็เห็นตรงหูนะครับ มันจะมีผมยื่นออกมานิดนึงนะครับ ก็จะเป็นช่วงตรงนั้นนะครับ ตรงจอนนะครับ แบ่งดีๆครับ ก็ตัดเกรียนนะครับ ก็เป็นอย่างนั้นไป ถ้าเกิดจะให้มันดูดีมานิดนึง เราก็เพิ่มผมข้างบนขึ้นไปนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นทรงนักเรียนไทยนะครับผม ก็ผมบอกเลยว่ามัน ผม ผมว่ามัน มันไม่มี อ่า วาดมือตบเป๊ะนะครับ ทรงนักเรียนไทยนะครับ อ่า เมื่อกี้ทรงนักเรียนหญิง footage หายนะครับ เอามาเริ่มทรงนักเรียนหญิงกันเลยดีกว่านะครับ อ่า ทรงนักเรียนหญิงคือติ่งหูนะครับ อันนี้แบบปกตินะครับ อันนี้ของเด็กบดินทร์สองนะครับ อ่า ผมบอกเลยเด็กบดินทร์สองนี่ครึ่งติ่งนะครับ ใครเรียนบดินทร์สองนี่รู้ดีนะครับ <chuckles> ของผมก็จบบดินทร์สองมาเหมือนกันนะครับ ก็ <chuckles> รู้ๆกันอยู่ครับ <chuckles> โอ้โห แม่ง ไม่รู้จะติ่งไปไหนแล้วนะครับ <chuckles> อ่า ตรงนี้ครับ นี่คือระดับปกตินะครับ ไม่เอาระดับบดินทร์สอง บดินทร์สองไม่ไหวครับ มันติ่งไปนะครับ นี่ครับ ส่วนนักเรียนหญิงก็ข้างหน้าม้าก็จะให้ปัดไปนะครับ ยังจะไม่ให้มีการไว้หน้าม้านะครับ จะมีให้ปัดไปข้างๆแทนนะครับผม เหมือนการแสกนะครับ แล้วก็ติดกิ๊บไว้นะครับ กิ๊บดำนะครับ ก็โรงเรียนบดินทร์สองนี่ก็เขาจะห้ามซอยเด็ดขาดนะครับ แต่โรงเรียนอื่น พวกโรงเรียนแบบ ผมเคยเห็นโรงเรียนบางโรงเรียนก็ซอยผมได้นะครับ แต่ไม่รู้ว่าอาจารย์ให้เปล่าหรือแอบซอยนะครับ แต่บดินทร์สองนี่ถ้าซอยนี่ก็คือต่อผมนะครับ เรียกผู้ปกครองอย่างเดียวนะครับ ก็โหด โหดมากครับ เป็นโรงเรียนที่สุดยอดเรื่องระเบียบวินัยที่สุดเลยนะครับ ก็ส่วนนักเรียนหญิงก็จะประมาณนี้นะครับ เราก็จะวาดถึงตรงติ่งหูนะครับ แล้วก็ให้มันม้วนๆเข้าไปนะครับ ม้วนเข้าไปนะครับ หรือจะทำเป็นตรงๆแบบกะลาก็ได้นะครับ แต่ว่าผมว่าให้มันม้วนเข้าไปเนี่ยมันจะ มันจะออกมาสวยกว่านะครับผม แล้วก็ถ้า ถ้าจะให้หน้ามันออกมาสวยเนี่ย เราก็เน้นตรงคิ้วตรงอะไรนิดนึงนะครับ นะ นี่ก็เป็นทรงนักเรียนหญิงนะครับ นักเรียนหญิงปกติ อันนี้เทียบกับอีกรูปหนึ่งครับ อีกรูปหนึ่งผมอัดๆอยู่แล้วกล้องมันดับนะครับผม นี่ครับ อันนี้เทียบให้ดูของม.ปลายเลยนะครับ ชิบหายแล้วครับ เรียง footage ผิดนะครับ เชียร์แล้วครับ เรียง footage ผิดครับ อ่า เยี่ยมเลยกู โอเค อันเมื่อกี้มันตอนจบนะครับ กูเรียงผิด กูเอามาตอนเริ่มนะครับ ซึ่งกูขี้เกียจแก้ไขนะครับ ก็ต่อไปเลยแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นทรงนักเรียนชายม.ปลายนะครับ ทรงนักเรียนชายม.ปลายครับ ก็จะเป็นรองทรงสูงนะครับ ซึ่งมันจะเริ่มจากตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่ไม่เกรียนนะครับ โซนอื่นก็จะเกรียนนะครับ ส่วนพวกเรียนรอดอก็ต้องตัดเกรียนนะครับ ข้างหน้าเนี่ย ส่วนมากเขาจะไว้กันนิดนึงนะ ส่วนตอน ตอนข้างหน้าผมจะไว้เป็นม้าเต๋อนะครับ เพราะผมหลอกแบบ แบบยังไงดี ผมเวลาผมไปโรงเรียนผมก็จะเอาแว็กเนี่ยใส่ ใส่ไว้ให้มันเรียบๆนะครับ ให้มันเหมือนสั้นนะครับ พอสักพักก็นี่ขยี้หัวมันก็จะออกมาเป็นทรงอย่างนี้นะครับ ซึ่งก็ตอนนั้นก็คิดว่าแม่งโคตรหล่อเลยครับนะ พอตอนโตมาก็โอ้โหอุบาทชิบหายทรงเหี้ยอะไรเนี่ย <chuckles> เราเป็นรองทรงสูงแบบถูกระเบียบนะครับ ข้างบนก็จะไม่ยาวมากนะครับ อ่ะ นี่ก็เป็นทรงนักเรียนชายนะครับ ก็ผู้ชายก็จะมีคิ้วเข้มๆนะครับก็พยายามใส่คิ้วให้มันเข้มๆครับตัวนักเรียนชายนะครับ ตาเล็กๆหน่อยนะครับ ก็จะออกมาหล่อนะครับ อันนี้เด็กม สี่ เด็กนักเรียนชายม สี่ ส่วนมากจะขอบตาค้ำกันนะครับ โดยเฉพาะเด็กบดินทร์นะครับ ก็จะงานเยอะครับม สี่ นี่รู้ๆกันอยู่นะครับ ว่างานนี้เยอะมากนะครับ ก็เยอะทุกโรงเรียนนะการบ้านเยอะนะครับ นอนดึกนะครับ ก็ของผมนี่ไม่ได้นอนดึกเพราะงานเยอะหรอกครับ ช่วงนั้นเกมเยอะครับนะ ดึกเนี่ยเพราะเล่นเกมเนี่ยแหละครับนะ นี่ครับทรงนักเรียนชายนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นทรงนักเรียนหญิงนะครับ นักเรียนหญิงก็พอม.ปลายเนี่ยทรงนักเรียนหญิงผมว่าแม่งโคตรไม่ยุติธรรมเลยนะครับ ผู้หญิงนี่มีโอกาสทำผมแต่งสวยนะครับ เพราะว่าไว้ผมยาวได้ครับ มันมันไม่ยุติธรรมครับ ผู้ชายแม่งไว้ไม่ได้นะครับ แต่ผู้หญิงนี่ไว้ได้สวยงามนะครับนะ ซึ่งจริงๆแล้วตามหลักโรงเรียนเนี่ยเขาจะให้รวบไปหมดนะครับ แต่ผมเชื่อเหอะนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแม่งไม่มีผู้หญิงคนไหนรวบขึ้นไปเลยนะครับ นอกจากจะเนี่ยปล่อยมาข้างๆนะครับ พออาจารย์มาครับก็เอาทัดไว้หลังหูครับ แล้วก็ติดกิ๊บเอานะครับ คือทำเหมือนอาจารย์แม่งไม่รู้เรื่องเลยนะครับ เออ แต่อาจารย์เขาก็คงไม่ไม่อะไรมากครับ ก็คือมึงก็โคตรแบบ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับนะ คือมึงติดเหมือนแบบอาจารย์แม่งไม่รู้เลยว่ามึงแอบเอาผมไปข้างหลังแล้วติดกิ๊บนะครับนะ คือตามกฎระเบียบเขาคือให้รวบหมดทุกเส้นนะครับนะ รวบตึงนะครับ ก็นักเรียนหญิง แต่ถ้าถามเอาจริงๆก็เท่าที่เห็นอย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับ มันจะไม่มีการมา มา มาไว้ ไว้ทรงแบบรวบตึง ส่วนมากผู้หญิงก็จะเอามาปิดข้างๆนะครับ แบบบางคนหน้าบานอย่างเงี้ย เอาผมมาปิดปุ๊บโอ้หน้าแม่งเรียวขึ้นมาเลยนะครับ อ่ะ ก็เป็นอีกเทคนิคนึงนะครับในการป้องกันครับ อันนี้ผมเคยเห็นครับ เคยเห็นกับ กับแฟนผมเลยครับ ก็ตอน ตอนแฟนผมเรียนอยู่แล้วผมแอบมองครับ ก็เห็นเธอเอาไอ้นี่ครับ แฟนผมเอาหูฟังนะครับ ใส่ ใส่ที่หูตอน ตอนเรียนครับ ฟังเพลงตอนเรียนเนี่ยแหละ แล้วก็เอาผมปิดไว้นะ โอ้โห โคตรเป็นประโยชน์เลยครับ เย็ดเข้ กูนี่ใส่หูฟังกูโดนด่านะครับ ตอนเรียนเนี่ย แต่ผู้หญิงนี่มันเอาสามารถเอาผมปิดได้นะครับ กูเพิ่งเห็นประโยชน์ของผมไอ้ข้างๆที่สุดเลยนะครับนะ ไอ้ข้างๆนี่ส่วนมากเขาก็แอบไปซอยกันนะครับ อ่า ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ม.ปลายไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ อ่ะ นี่ก็เป็นวิธีการวาดผมนะครับของ Fatlipz นะครับ อ่า เชียร์จบแล้วนะครับ ก็ฝากด้วยครับ ร้าน Lodi Doi Shop นะครับ ใครจะสั่งฟิกสั่งดอยอะไรก็สั่งได้เลยนะครับ ร้านอยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับ ไม่ต้องกลัวนะ ของแท้แน่นอนครับผม นะ เอ่อ ต่อไปก็เป็นเคสนะครับ ใครจะซื้อเคสนะครับ ก็เข้ามาที่ fatlip dot com ก็เข้าไปใน inbox นะครับ สั่งเคสได้เลยครับ แล้วก็นี่ครับ ขาดไม่ได้ครับ เสื้อ Fatlipz นะครับ นี่ นี่เอา เอาของจริงให้ดูเลยนะครับ นี่ เทปละ เยส นี่ อย่างหล่อไอสัตว์ ใครไม่มีนี่ นี่แบบเอาอะ บอกได้เลยอะ เท่มาก นี่ลายใหม่ Fatlipz Draw Time ใน Believer นะครับ นี่ นี่ลาย บี เค บี อาร์ ก็ยังไงคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ